วันนี้ครูปอมจะมาสอนเรื่องเทคนิคการนวดสั้นและเทคนิคการนวดยาวค่ะ สวัสดีค่ะครูปอมค่ะจาก Studio Academy Chiangmai ค่ะ ซึ่งเทคนิคการนวดสั้นและเทคนิคการนวดยาวในภาษาการนวดเนี่ยเราจะเรียกกันว่า stroke นะคะ ซึ่ง stroke ยาวเราจะเรียกกันว่าท่าสไลด์ค่ะ ซึ่งการสไลด์เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ทั้งนิ้วโป้ง ใช้ได้ทั้งบริเวณมะเงก แล้วก็ใช้ได้ทั้งบริเวณฝ่ามือนะคะ วันนี้ครูปอมจะมาสอนเทคนิคเรื่องของการนวด stroke ยาวๆกันค่ะ ท่าแรกที่ครูปอมจะสอนก็คือจะเรียกว่าท่า thumb slide นะคะ thumb slide เนี่ยก็คือจะเป็นการกดลงโดยที่ทิ้งน้ำหนักให้มีน้ำหนักสม่ำเสมอตามแนวกล้ามเนื้อเลยค่ะ ถ้านวดขาลากขึ้นมาจากบริเวณเอ็นร้อยหวายเจอเข่าเว้นเข่านะคะ เราจะไม่กดบริเวณเข่าแล้วก็กดต่อขึ้นไปบริเวณ hamstring แล้วก็ถอยลงมากลับมาที่บริเวณเอ็นร้อยหวายจบที่ ฝ่าเท้า อันนี้เรียกว่า thumb slide ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเป็น palm slide ก็สามารถเป็น ฝ่ามือ สลับแบบนี้ได้ palm slide Palm slide นะคะ หรือจะเป็นเทคนิคของการใช้มะเงกตรงนี้นะคะ ซึ่งมะเงกตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นเราไปทำงานเมืองนอกเนาะ เราจะไม่เรียกกันว่ามะเงกเขาจะเรียกกันว่า fist fist แปลว่าหมัด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้คำว่า losing fist แปลว่ากำมือเบาๆ ก็คือเป็นท่ามะเงกของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นมะเงกคู่ขึ้นไป เจอเข่าเว้นเข่า โอบแล้วจบที่การใช้โป้งรีดเอ็นร้อยหวาย จบด้วยการใช้มะเงกแล้วก็รูดลงบริเวณฝ่าเท้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะมีการนวดยาวโดยการใช้ศอกก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ จะเป็นท่าศอกเดี่ยวหรือจะเป็นท่าศอกคู่ เหมือนเดิมค่ะ เจอเข่าเว้นเข่าค่ะ เสร็จแล้ว กลับลงมาใช้โป้งรีด แล้วก็ จบที่เอ็นร้อยหวาย ดังนั้นเทคนิคของการนวดสโตรกยาวๆ ก็คือจะเป็นการลงน้ำหนักตามแนวกล้ามเนื้อแล้วลงน้ำหนักให้สม่ำเสมอนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเทคนิคการนวดสโตรกสั้น อันเนี้ยมันจะมีท่าที่เราเรียกกันว่า petrissage petrissage เนี่ยจะเป็นเรื่องของการลงน้ำหนักปานกลางแล้วลงน้ำหนักเป็นระยะระยะอย่างเช่นเทคนิคของการท่าเนี้ยเราจะเรียกว่าท่าจีบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการทำเทคนิคการนวดถ้าไปทำงานต่างประเทศเราจะเรียกเทคนิคนี้เราเรียกว่าเทคนิคการ kneading kneading ก็คือจะเป็นการจีบตามแนวกล้ามเนื้อนะคะ แต่ว่าเป็นการลงน้ำหนักแบบปานกลาง ลงน้ำหนักตามแนวปานกลางตามแนวกล้ามเนื้อ จบเหมือนกันค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นท่าที่นวดระยะสั้น เราจะเรียกกันว่าท่า thumb Kneading ก็จะเป็นการใช้โป้งวน ถ้าเกิดว่าคุณจะไปเมืองนอกเนาะมันก็ต้องมีการจำเทคนิคภาษาอังกฤษด้วย จะมาพูดภาษาไทย you know โป้งวนโป้งวน you know มันไม่ได้ไง ดังนั้นอันเนี้ยค่ะ thumb kneading จะเป็นภาษาสากลใช้กันทั่วโลก สามารถไปทำงานต่างประเทศได้ สามารถไปเรียนต่อต่างประเทศได้ แล้วเราก็ใช้ thumb slide ลากลงมาบริเวณแนวเอ็นร้อยหวายนะคะ แล้วก็จบที่บริเวณฝ่าเท้านะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้การนวดเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการนวดนะคะ สามารถติดต่อครูปอมได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ที่ Studio Academy Chiangmai ค่ะ ทาง Line ทางโทรศัพท์หรือว่าทาง Facebook นะคะ วันนี้ครูปอมไปก่อนแล้วใครที่สนใจอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะ